อืม
ขอให้ยุบพรรค
บอกให้ยุบพรรคตัวเองเนี่ย
ขอให้ยุบพรรคตัวเองอีกต่างหากค่ะโอ้นี่ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่เมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะนะครับ
เออ
ครับ
ร้อนจนกระทั่งเดี๋ยวเดี๋ยวลุงมิ่งเนี่ยต้องออกมาต้องออกมาดับไฟร้อนแน่นอนฮะ ผู้สมัครจากพรรคเศรษฐกิจใหม่ที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ก็ไปที่นู่นนะไปที่กกตนะฮะไปยื่นเรื่องยื่นเรื่องถึงประธานกกตให้ยุบพรรคเศรษฐกิจใหม่และให้ระงับการประกาศการเลือกตั้งสสของพรรคเนื่องจากถูกครอบงำจากบุคคลภายนอกที่สั่งการชี้นำไม่ให้พรรคสามารถดำเนินกิจกรรมได้อย่างเป็นอิสระนะฮะ ผู้สมัครทั้งสามคนเนี่ยบอกว่าการส่งผู้สมัครทั้งสสแบ่งเขตสามร้อยห้าสิบนะฮะรวมไปจนกระทั่งถึงสสระบุบัญชีรายชื่อคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณหรือว่าลุงมิ่งของใครๆเนี่ยนะฮะ ได้ให้เงินค่าสมัครสสสสเขตเนี่ยจ่ายไปก่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคน
ครับ
แล้วก็บอกว่าเอาละหลังจากที่ไปสมัครเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวจะมีการนัดหมายนะมาคุยเรื่องของรายละเอียดรวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องอื่นๆนะซึ่งก็จะว่าเป็นเรื่องของการสนับสนุนการหาเสียงด้วยนะฮะแต่ว่าหลังจากที่ไป
ค่ะ
สมัครรับเลือกตั้งกันเสร็จสรรพเรียบร้อยปรากฏว่าหายเงียบไปเลยฮะหายเงียบไปเลยคุณมิ่งขวัญได้ไม่ไม่ได้มีการนัดประชุมผู้สมัครแต่อย่างใดจนถึงวันเลือกตั้งผู้สมัครก็ได้สืบทราบว่ากรณีคุณมิ่งขวัญไม่ได้นัดประชุมผู้สมัครเนื่องจากมีคนที่เหนือกว่าลุงมิ่งอีกฮะอยู่ในพรรค
อา
เขาใช้อักษรย่อว่าสอเสือนะฮะใช้อักษรย่อว่าสอเสือไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคด้วย
ครับ
แต่ว่าสามารถที่จะบงการควบคุมครอบครอบงำชี้นำพรรคไม่ให้ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองอย่างอิสระและที่สำคัญเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่สนับสนุนเรื่องงบในการหาเสียงของผู้สมัครเรื่องของการจัดทำป้ายหาเสียงรวมไปจนกระทั่งถึงจัดตั้งแกนนำต่างๆเกิดจากการกระทำของนายสอเสือคนนี้ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นการไปยื่นร้องของสามคนของผู้สมัครจากพรรคเศรษฐกิจใหม่เมื่อวานนี้บอกว่านี่มันขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองจึงขอให้กกตเนี่ยไต่สวนข้อเท็จจริงแล้วก็สั่งนะครับการประกาศคะแนนเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตและการประกาศผลการจัดสรรสสระบุบัญชีรายชื่อจนกว่าจะมีการวินิจฉัยแล้วเสร็จและขอให้มีคำสั่งยุบพรรคเศรษฐกิจใหม่ด้วยฮะ
เดี๋ยว
อืม
นี่แหละ
เดี๋ยวคุณคุณอุไลพรเนี่ยคือเป็นหนึ่งในสสบัญชีรายชื่อที่จะเข้าไปอยู่หนึ่งในหกด้วยไหมคุณประจักษ์
คุณอุไรพรไม่ได้อยู่ใน
อยู่ไหม ไม่ได้อยู่เหรอ
หนึ่งในหกแต่ว่าเป็นผู้สมัคร
อ๋อแต่เป็นผู้
เป็นผู้สมัค
ครับ
สมัคร
รสสของพรรคเศรษฐกิจใหม่
เอา เอาแต่ว่าเธอให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ด้วยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูว่ามีสสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคอนาคตเศรษฐกิจใหม่ขออภัย
อา
ครับ
พรรคเศรษฐกิจใหม่เนี่ยใครใครจะได้บ้างนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณอุไรพรก่อนดีกว่าค่ะ
วันนี้ก็เลยอยากจะมายื่นร้องกับกกตให้กกตได้ตรวจสอบว่าพรรคนี้ ได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของการเลือกตั้งในครั้งนี้หรือไม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อย่างเช่นเรื่องอะไรอะคะ
อย่างเช่นเรื่องว่าการรับผิดชอบผู้ลงสมัครนะคะ แต่ละเขต จะให้ดำเนินการไปในทิศทางใด ยกตัวอย่างเช่นว่าการทำป้าย มาจากไหนอะไรยังไงใครพรรคก็บอกว่าอ๋อ ผมจัดการให้แล้ว ซึ่งผู้สมัครเองเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ตัดสินใจเองได้เลยว่า ต้องทำแบบไหน จะต้องทำตาม คนของพรรคซึ่งอาจจะไม่ใช่สมาชิกพรรคหรือผู้กรรมการบริหารพรรค เป็นผู้ชี้นำเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
คุณคุณอุไรพรไตรวงย้อยนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในสามอีกสองคนก็คือประยงสร้างศรีหาและก็คมกฤษสุภักดีฮะเป็นผู้
คุณอุไรพร ค่ะ
อืม
สมัครสสของพรรคเศรษฐกิจใหม่มีการระบุถึงสอเสือที่ว่าเนี่ยแต่ว่าสบายใจได้ฮะไม่ใช่อาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะ
เดี๋ยวนะพี่ ครับ อ่า <laughs> ไม่ใช่เนาะ
คือไม่ใช่สอสมคิดแน่นอนฮะ คือคนที่ถูกระบุว่าสอเสือเนี่ยเขาบอกว่าเป็นนักธุรกิจรายสำคัญทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะฮะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เป็นเจ้าใหญ่เหมือนกันนะฮะเป็นเจ้าใหญ่เหมือนกันเขาบอกว่าเป็นคนที่เข้ามาสนับสนุนและก็เป็นคนที่จัดการนะฮะเรื่องเรื่องเกี่ยวข้องกับการจัดสรรเรื่องเรื่องงบในการช่วยหาสงหาเสียงอะไรรวม
เออเออ
อ่า
ไปจนกระทั่งถึงเรื่องอื่นๆฮะที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจภายในพรรคทั้งที่คุณสอเสือคนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคซึ่งแน่นอนที่สุดมันจะไปเข้าข่ายนะฮะมาตรา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เนี่ยฮะ
ครอบงำครอบงำ
เพราะว่าเป็นคนนอกพรรคแล้วเข้ามาแทรกแซงครอบงำเพียงแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะต้องไปหาข้อมูลไปหาพยานหลักฐานนะครับในการที่จะชี้ชัดว่าเข้ามาครอบงำเข้ามาแทรกแซงอย่างไรนะฮะ
อืม
นายสอเสือที่ว่านี้นะฮะสอเสือที่ว่านี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตระกูลนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ครับ
และมีคนใกล้ชิดในตระกูลนี้หนึ่งคนครับเป็นว่าที่สสพรรคเศรษฐกิจใหม่ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูใช่ครับเดี๋ยวจะไปดูรายชื่อหก
หนึ่งในบัญชีรายชื่อ
หกท่าน
คนนะครับของ
หกท่านหกท่านขอดูหน่อยค่ะ
ว่าที่สสนะครับของพรรคเศรษฐกิจใหม่แต่ว่าคุณสอเสือคนนี้ไม่ได้อยู่ในรายชื่อทั้งหกคนนี้นะครับแต่ว่ามีญาติคนหนึ่งฮะ
ครับครับ
มีญาติคนหนึ่งเนี่ยนามสกุลเดียวกันด้วยเอาแง้มๆอย่างนี้แล้วกัน
เออเนี่ยกำลังจะถามกำลังจะเล็งอยู่ว่านามสกุลเดียวกันหรือเปล่า
อ่า แง้มๆด้วยฮะนามสกุลเดียวกันครับ
หน้าหน้านี้ไม่มีเนาะ
นะฮะอันนี้คือคุณมิ่งขวัญเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคนะครับอีก
<laughs> อ่า
อีกห้าคนนะฮะ อันนี้เป็นสสผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อนะครับมีทั้งหมดเนี่ย
อ่า
หกคนรวมคุณมิ่งขวัญนะครับ
ครับ
ค่ะ
อีกห้าคนที่เหลือมีคุณสุภดิษฐ์อากาศเลิกคุณนิยม วิวัฒน์ดิษฐกุลคุณภาสกรเงินเจริญกุลคุณมนูญศิวาพิรมรัตน์แล้วก็คุณมาราศีขจรเรืองโรจน์ฮะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือว่าที่สส ระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเศรษฐกิจใหม่ นะฮะ
เป็นอย่างที่คุณประจักษ์ว่าจริงดิฉันรู้แล้วว่าเป็นใคร
อ๋อรู้แล้วใช่ไหม
รู้แหละดิฉันรู้แล้ว
ผมไม่ได้พูดนะผมไม่พูดนะ
นามสกุลมันฟ้องใช่ไหม
ดิฉัน
อ่า
ดิฉันรู้แล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าหากพูดถึงมองถึงเรื่องนี้เนี่ยคือคุณมิ่งขวัญที่โดนแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมิ่งขวัญออกมาประกาศชัดเจนไหมคุณประจักษ์ว่าก่อนหน้านี้คือยังยึกยักอยู่ตกลงว่าจะเข้าพลังประชารัฐหรือไม่เข้าสุดท้ายปรากฏว่ามีแถลงการชัดเจนบอกว่าไม่เข้าเนี่ยมันทำให้เกิด กระแสหรือว่าเป็นคลื่นที่ตามมาซัดคุณมิ่งขวัญแบบนี้ไหม
มันมันเป็นไปได้สองกรณีแหละเป็นไปได้ทั้งสองกรณี
อืม
เพราะว่าในเชิงทางการเมืองเนี่ยแน่นอนที่สุดคือเราพูดโดยโดยทั่วไปนะ
ครับครับ
ค่ะ
ไม่ไม่มีนักการเมืองหรือพรรคการเมืองไหนเนี่ยอยากจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน
อ่า
อันนี้คือเรื่องจริงอ่า
อันนี้โดยข้อเท็จจริงนะโดยข้อเท็จจริง
ค่ะ
แล้วก็กรณีของคุณมิ่งขวัญเองเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพรรคเศรษฐกิจใหม่แทบแทบไม่เป็นที่รู้จักของคนเลย
ครับครับ
ใช่ใช่ใช่
มาเป็นที่รู้จักในช่วงโค้งสุดท้ายที่คุณมิ่งขวัญเนี่ย
ขึ้นดี
ขึ้น
ไปขึ้น
เบต
เวทีอ่
เวทีเวที
ดีเบต
า
ดีเบต
ใช
ร่วม่กับหัวหน้าพรรคและแกนนำพรรคการเมืองอื่นๆแล้วก็ชูนโยบายเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งไปโดนใจประชาชนอย่างยิ่งก็เลยทำให้พรรคเศรษฐกิจใหม่กลายเป็นพรรคที่มีคะแนนเข้ามาในช่วงโค้งสุดท้ายอย่างที่บอกค่ะ
ก็คือคน
ครับ
แล้วก็ไม่น่าเชื่อ
คนที่เลือกเขาก็เลือกคุณมิ่งขวัญนี่แหละ
ใช่เลือกคุณมิ่งขวัญแล้วก็เลือก
อืม
ค่ะ
แนวนโยบายของพรรคเศรษฐกิจใหม่เพราะอีกห้าคนเนี่ยคนแทบไม่รู้จักนะฮะ
ไม่รู้จักเลย
ผมอยู่ในแวดวงการเมืองพอสมควรยังไม่รู้จักเลยทั้งห้าคนเนี่ยต้องขออภัย
คุณ
ครับ
นะท่านอาจจะมีบทบาทแต่ว่าผมยังไม่รู้จักเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ทั้งสิ้นพรรคเศรษฐกิจใหม่กำลังเนื้อหอม
คุณประจักษ์ยังไม่รู้จักเลย
อืม
นะเนื้อหอมเพราะแต่ละขั้วแต่ละฝ่ายอยากจะได้ทั้งสิ้นเนี่ยหกคนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อย่าว่าแต่หกคนเลยฮะ สองคนหรือหนึ่งคนเนี่ยก็มีความหวังก็มีความก็
ยังอยากจะได้เลย
คือหก
มีความสำคัญเช่นเดียวกัน
อื
นะฮะ
ม
นี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นควันหลงศึกเลือกตั้ง หลังจากพรรคเพื่อชาติก็มีปัญหาคล้ายๆกันอย่างนี้เกิดขึ้นเหมือนกันพรรคเพื่อชาติคงจะจำได้
ครับ เงินเงินทองทอง
แต่พรรคเพื่อ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ชาติเนี่ยคือเขาเอาเงินจากผู้สมัครมาแต่พรรคเศรษฐกิจใหม่เนี่ยเขาให้เงินผู้สมัครไป
ครับ
<laughs> มันอาจจะต่างและจะขัดแย้งกันเล็กน้อยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้คุณมิ่งขวัญจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วบอกว่าอยู่ไม่ได้ละร้อนร้อนเดี๋ยวคงจะต้องออกมาพูดวันนี้ก็มีการนัดหมายในเวลาประมาณ
อ่า อ่า ครับ อืม
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ครับ
ครับ
นะคะ